คีย์สำคัญของการสร้างทีมค่ะ ไม่ว่าคุณนะคะจะทำอะไรมีหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่คุณไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาการทำงานหรือแม้แต่การทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องทำงานร่วมกันกับคนอื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นลูกน้อง ลูกจ้าง หรือแม้กระทั่งคนที่จะเข้ามาเป็นลูกทีมของคุณค่ะ เหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้คนจำนวนมากเนี่ยล้มเหลวก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างทีมที่จะลงมือทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แล้วการที่เราจะสร้างทีมเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้พี่หญิงมีวิธีการเริ่มต้นง่ายๆ มาฝากพวกเราทุกคนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเราอยากสร้างทีมให้โต เราต้องเริ่มต้นจากการปรับ mindset ก่อนค่ะ คุณต้องมีความเชื่อก่อนว่าคุณสามารถทำได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็สามารถทำได้แล้วสำเร็จได้แน่นอนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ลุยทำตามความเชื่อโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าเราไม่มีความเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะไม่ลงมือทำค่ะ แต่ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะพยายามหาวิธีการในการที่จะพาตัวเราไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ข้อสองค่ะ คุณต้องรีบเป็นผลลัพธ์ของงานที่คุณทำ ถ้าวันนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นตัวแทนขายแบรนด์ออนไลน์ คุณก็ต้องฝึกขายปลีกให้เก่ง เมื่อคุณขายปลีกเก่ง คุณก็สามารถที่จะนำประสบการณ์จากการขายปลีกนั้นนะคะ มาแบ่งปันที่หน้า Facebook ของคุณ และเมื่อคุณทำมันอย่างสม่ำเสมอ มันจะเกิดภาพจำในหัวลูกค้าค่ะว่าคุณคือของจริง คุณคือมืออาชีพ และปัจจุบันนี้นะคะ คนเนี่ยเลือกที่จะซื้อของกับคนที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเป็นของจริง เป็นตัวจริง และเป็นมืออาชีพเท่านั้น ข้อสามค่ะคุณสามารถที่จะรีวิวภาพความสำเร็จที่คุณทำได้ เอาความสำเร็จของคุณค่ะ มาส่งต่อในรูปแบบของการแชร์ประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของการทำงาน ประสบการณ์ของการสร้างผลลัพธ์จากการใช้สินค้า ประสบการณ์จากการสร้างผลลัพธ์ในการสร้างทีมของคุณนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ คุณสามารถที่จะรีวิวความสำเร็จของคนในทีม ของคนในแบรนด์ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่ใช่มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะ ที่ทำแล้วสำเร็จได้ แล้วมีคนอื่นอีกมากมายที่ทำแบบเดียวกันกับคุณ ทำแบรนด์เดียวกันกับคุณ และประสบความสำเร็จ การที่คุณทำรีวิวแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็จะดึงดูดคนที่มีความต้องการอยากจะสำเร็จแบบเดียวกันกับคุณ เข้ามาร่วมทีมกับคุณ พี่อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองก่อนค่ะ การที่เราจะทำให้คนอื่นมั่นใจในตัวเรา เราเองต้องมั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ แล้วคุณก็ต้องทำให้เขามั่นใจด้วยว่าคุณน่ะสามารถพาเขาไปสำเร็จได้เหมือนที่ตัวคุณพาตัวเองไป แล้วคุณต้องสร้างความเชื่อให้เขาให้ได้ว่าคนเราทุกคนสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เหนือกว่าที่เป็นอยู่ได้นะคะให้คนที่เป็นผู้นำเนี่ยเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพจริงๆและเราสามารถที่จะพัฒนาทีมงานของเราให้เป็นเหมือนกับเราได้เราสามารถโคลนนิ่งความเป็นผู้นำให้กันและกันได้อะไรที่ไม่ work เราจะไม่ทำนะคะและเมื่อคุณนะคะสามารถที่จะพัฒนาทีมของคุณให้เป็นไปแบบเดียวกันกับคุณสำเร็จแบบเดียวกันกับคุณนะคะที่สำคัญที่สุดพี่หญิงอยากจะบอกเลยว่าถ้าทีมเรามีเป้าหมายเดียวกันเราจงปรับกลยุทธ์การทำงานให้ได้เป็นเหมือนกันและให้ทุกคนได้มีผลลัพธ์มีศักยภาพเหมือนกันในทีมนะคะพี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่าน้องๆทุกคนสามารถที่จะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปสร้างทีมของตัวเองให้เติบโตขึ้นมาได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ